โยไฮกราบสวัสดีครับผมนี่ก็พบกับเกม Black Clover M ครับผมว้าว ตอนนี้ได้มีตัวละครมาใหม่แล้วก็มีกิจกรรมมามาใหม่มากมายเราจะมาสำรวจกันนะครับ เป็นซีซั่นเก้าซึ่งผมก็ข้ามเพราะผมก็ไม่ได้ไม่ได้กดสุ่มอยู่แล้ว ซึ่งขอโทษด้วยจริงๆ ส่วนไอ้ฮาวายไอ้ร้อนนักพักมาพักใจตอนกิจกรรมก็ใกล้จะหมดแล้ว คุณก็ผมแนะนำให้คุณรีบไป เล่นไปเล่นไปเล่นก่อนนะ แล้วก็อันนี้เป็นไฮไลท์เลย ไฮไลท์ก็คือตัวละครใหม่ น่าอายจังอย่ามองนะ เป็นหน่วยของกระทิงดำก็คือเกรย์ครับผม ซึ่งไม่ใช่น้องเขาไม่ได้เป็นเลสเบี้ยนนะ แต่แค่น้องมันชื่อเกรย์จริงๆ เนี่ยเกรย์ G A กลอยกลันเกรย์ครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณแต่ถ้าเกิดว่าเอารอเรือออกนี่จะกลายคำว่าเกรย์จริงๆเลย <laughs> แต่ว่าน้องเป็นผู้หญิงนะบอกไว้ก่อน เป็นน้องเป็นตัวละครที่เป็น support เป็น supporter ตัวที่สองของเอ่อเป็นธาตุแสงตัวที่สอง อ่าตัวแรกจะเป็นของโนเอลซึ่งผมได้สุ่มไปแล้ว แต่ว่าผมก็อัพเป็นห้าดาวแล้วห้าดาวแล้วการห้าดาวแล้วก็คือผมบัตห้าดาวหมดเลยยกเว้นของที่ผมยังของไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ อ่า อันอันที่สามก็จะเป็นการปลดล็อกอัญเชิญ rate up ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อเสื้อของซีซั่นแต่ละซีซั่นเนาะ แล้วก็มีอ่ามีมีของกิจกรรมอีกกิจกรรมก็คือ อัปเดตผงภาพลวงตาก็จะเป็นการโจมตีดันก็คือมันจะเป็นการอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจนี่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 แต่ละแต่แต่ละหอคอยเห็นปะเนี่ยมันมันจะมีด้วยกันอยู่แค่ห้าแต่ว่า โหมดแต่ละโหมดก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากโคตรๆ แต่ว่าแต่แต่ก็ต้องทำใจเพราะเนื่องจากว่าของที่เราได้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยเห็นไหมมันจะเป็นเลือกอุปกรณ์ แอล อาร์ ซะส่วนใหญ่ พอพอพอผ่านไปเลเวลสองอ่ะ มันของมันก็เลยดีมากแต่เลเวลห้าผมค่อนข้างน่าเกลียดมากเลยแจกกรอบถามหน่อยแจกไว้ทำไม แจกน่าเกลียดมากเลยอะแต่ไม่เป็นไรด่านที่ห้ามันก็แจกกล่องพวกกล่องอัญเชิญอัญเชิญส่วนใหญ่จะเป็นพวกเครื่องประดับอะเนาะ โอเคมา อ่าแล้วกิจกรรมก็อ่าอันนี้บิงโกก็มาแล้วเห็นไหม Happy Bingo ซึ่งมันก็จะแจกเพชรแจกตั๋วแจกอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งผมแนะนำให้คุณรีบไปเล่นๆก่อนที่พวกคุณจะลืมกันเดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวผมก็กลัวจะลืมด้วยเหมือนกัน แล้วก็ลูกเต๋าเหมือนเดิมอ่าหรือเหมือนเดิมเลย แล้วก็ขี่ไม้กวาดโอเคเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเลยประลองก็ขี้เกียจโอเค เหมือนเดิมทุกอย่างจริงๆเออโอเคร้านค้าก็เหมือนเดิมแต่ว่าผมแนะนำให้คุณรีบไปแลกเปลี่ยนเลยก็คือฤดูร้อนแล้วก็ อ่าแลกเปลี่ยนสนามประลองแล้วก็ไม้กวาดผมแนะนำให้คุณรีบไปรีบไปแลกเปลี่ยนเพราะว่าเหลือแค่วันวันเดียวและในการในการเล่นเนาะ โอเคมาก่อนที่ผมจะไปสุ่มผมขอไปเตรียมตัวในการหาตั๋วอ่านี่แหละโอเคมาผมได้มาแล้ว อ่าอันนี้อ๋อมันยังเป็นไอ้นี่อยู่โอเคช่างมันนะนี่แต่ว่าน่าเสียดายที่ผมสุ่มได้ค่อนข้างที่จะจำกัดสุดๆเพราะว่าผมดันไปสุ่มของซีซั่นนี้มาซึ่ง อ่าผมก็ได้สองดาวมาสองตัวอย่างชาอ่าชาลอตแล้วก็โนเอลเนาะ ส่วนไอตัวละครอย่างไอตัวธาตุไฟนี่ผมไม่ได้ ก็อืมก็ก็ต้องทำใจอ่ะเพราะผมก็ไม่สามารถเล่นได้อยู่แล้ว คือผมได้โนเอลกับชาลอตมา เพราะว่า เอ่อทั้งคู่เนี่ยเป็นตัวละครที่หนึ่งดาว แต่ว่าผมสุ่มได้ทั้งคู่เลย ผมก็เลยได้ทั้งสองดาวทั้งคู่ ผมก็เลยสามารถเอามาเล่นกับทีมได้ค่อนข้างสะดวกเลย <laughs> เพราะตอนแรกชาลอตหนึ่งดาวโอ้โหเล่นเล่นกับใครไม่ค่อย คือมันเล่นกับใครได้ แต่มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่พอสองดาวปุ๊บโอเคสบายขึ้นเยอะเลย มา เราจะมาสุ่มอย่างเกรกัน ซึ่งผมจะไม่เปิดแอนิเมชันนะ เพราะว่ามันจะเสียเวลาสำหรับผมเนาะไปดู มันมันจะมีการ์ดด้วย โอ้ว้าว ได้เกรเฉยเลย <laughs> เฮ้ย อันนี้อันนี้สิบ roll แรกนะเนี่ย นี่อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดู skill แล้วกัน แต่ผมขอสุ่มให้หมดก่อน เพราะผมจะเอาการ์ดของเกรมาด้วย การ์ดมา เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยดวงดีเกิน เฮ้ยดวงดีเกิน เอ้ย เปียด มา เอาให้หมดเลย เอาหมด roll เลย เอาหมดเลยเลย เออ นั่นแหละไม่ได้เลย อีกอีกทีนึง โอ้โห ไม่มา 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อีกทีนึง อีกทีนึงสิบ roll สุดท้ายสิบ roll สุดท้าย โอ้โห เกลือยับเลยจ้า ไม่เป็นไร อย่างน้อยอย่างน้อยผมก็ได้มาครบ แต่ผมก็ได้มาครบแบบงงๆ เอ้ย แปลกเว้ย <laughs> สงสัยเขาอยากสงสัย เขาอยากให้ผมเล่นทีมทีม อ่า ทีมธาตุแสงล้วนล้วนๆเลยมั้ง มาเราจะมาดูที่ตัวละครอย่างเกรกันนะครับ ความสามารถของเกรเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เป็นสาย support ตัวที่สองของ ที่เป็นธาตุแสง อ่า เราจะมาดู skill ของน้องกันนะครับ อ่า skill แรกนะครับ skill หนึ่งครับ อ่า จะเป็นการ อ่า ยิงกระสุนเวทใส่ศัตรูก็คือ หากศัตรูได้รับความเสียหายต่อเนื่องอยู่ สร้างความ เอ่อ สร้าง เพิ่มความเสียหายต่อเนื่อง ต่อชนิดเดิมอีกหนึ่งขั้น ก็คือหนึ่งชั้นนั่นเอง ซึ่ง damage ก็ค่อนข้างที่จะน้อยหน่อยนี่แค่แปดสิบห้า หากศัตรูได้รับความเสียหายต่อเนื่องอยู่ก็คือเพิ่มก็คือเพิ่มขั้นไปอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ ส่วน skill ที่สองสนับสนุนพันธมิตรทั้งหมดด้วยเวทมนต์แปลงร่างให้ผล buff พันธมิตรทั้งหมดก็คือ โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะให้ผล buff โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะให้ผล buff ปิดกั้นความเสียหาย เออปิดกั้น ปิด ออกเสียงผิดขอโทษขอโทษ ปิดกั้นความเสียหายต่อเนื่อง กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลาสอง turn ก็คือเราจะปิดกั้นสอง turn เลย ให้กับให้กับพันธมิตร เออ ก็ค่อนข้างดีอยู่ ก็ให้ผลเพิ่มพลังป้องกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับพันธมิตรพลังชีวิตต่ำต่ำกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn ก็คือถ้าเกิดว่ามีพลังชีวิตที่ต่ำกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ คือเขาจะให้เขาจะให้เพิ่มพลังป้องกัน ส่วน skill อ่าเดี๋ยวนะ ให้ผล buff พลังป้องกันเพิ่มพลังป้องกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์กับพันธมิตรที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn โอ้ แล้วก็ skill อัน skill พิเศษนะครับ ก็คือใช้เวทมนต์แปลงแปลงร่างบนฝ่ายพันธมิตรให้ผล buff กับพันธมิตรทั้งหมด ก็คือจะให้ผล buff แปลงเวทมนต์ A กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลาสอง turn แล้วก็ให้ผล buff เพิ่มความคล่องตัว สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตนเอง หรือก็คือแปลงแปลงแปลงเวทมนต์ A นะครับ ก็คือลดความเสียหายที่ได้รับลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็ลดความเอ่อแปลงร่างเป็นเวทมนต์ A แปลงเป็นเวทมนต์ B เมื่อได้รับความเสียหาย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแปลงว่าแปลงเวทมนต์ B ก็คือเพิ่มความเสียหายที่ทำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปลงเวทมนต์ B แปลงเป็นเวทมนต์ก็คือมันจะสลับไปสลับกันมา ซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะงงมากๆเลยทีเดียว แต่ก็ต้องทำใจอะเนาะ ก็ต้องขอโทษจริงๆ อ่า ส่วนการ์ดของน้องนะครับ การ์ดของน้องเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ความสามารถก็ค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งอะเนาะ อ่ะ ผมสวมใส่แค่แป๊บ คือเมื่อได้รับแปลงเวท แปลงเวทมนต์ให้ผลเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตเทียบเท่า สอง สองเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด หรือก็คือน้องตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเน้น เอ่อ เน้นพลังชีวิตซะส่วนใหญ่ ก็คือแบบออกของ item อะเนาะ ซึ่งถามว่าที่วิธีปั้นวิธีปั้นผมยังไม่รู้ เพราะว่าผมเอ่อเห็นคนมันไม่ค่อยรีวิวกันเท่าไหร่ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่า เห็นเห็นเขาบอกกันว่านะ เห็นเขาบอกว่าหลังๆมาเหมือนเหมือนเกมเป็นตัวละครที่มีความสามารถที่จะเก่งขึ้นและเทพขึ้น อันนี้ผมคิดว่านะ แล้วก็ผมอาจจะ ผมอาจจะพูดผิดก็ได้ อันนี้ต้องขอโทษจริงๆ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ ผมขอดู skill skill ติดตัวเฉพาะแป๊บ เมื่อเริ่มต้น wave หากพันธมิตรทั้งหมดนอกจากตนเองเป็นสายเดียวกันระหว่าง power เทคนิคหรือ sense ให้ผลปิดเครื่องความเสียหายต่อเนื่อง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ต่อเนื่องกับพันธมิตรทั้งหมดเหล่านั้นเป็นเวลาหนึ่ง turn อ่าฮะ ส่วน skill ติดตัว อ่า เลเวลสองก็จะเป็นเมื่อเริ่มเมื่อเริ่ม turn ให้ผล buff เอส พี บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ้ย บวกหนึ่งกับตนเอง แล้วก็เมื่อเริ่ม turn ให้ผล buff เอส พี อันนี้เป็นเลเวลไฟนะ ถ้าเกิดอัพดาวเป็นเลเวลไฟ เมื่อเริ่ม turn ให้ผล buff เอส พี บวกหนึ่งกับตนเอง อ่า แล้วก็เมื่อเริ่ม turn เริ่มต้น wave หากพันธมิตรทั้งหมดนอกจากตนเองเป็นสายเดียวกันระหว่าง power เทคนิคหรือ sense ให้เมื่อเริ่ม turn สร้าง เพิ่มความเสียหายต่อเนื่องชนิดเดิมอีกหนึ่งขั้นหนึ่งชั้น กับศัตรูที่กำลังได้รับความเสียหายต่อเนื่องอยู่ โอ้ มันต้องไป combo กับตัวละครที่แบบว่าเพิ่มความเสียหายต่อเนื่องอ่ะ มันมันถึงจะดีอ่ะสำหรับเกรย์นะ ไหนผมขอดูชุด costume ไปแป๊บ costume อันนี้อ่ะอันนี้ก็น่าน่าน่ารักอยู่แล้ว พอเป็นพอเป็นชุดถัดไปปุ๊บผู้พิทักษ์เวทมนต์ก็โอ้ก็ค่อนข้างน่ารักกลายเป็นไอดอลขึ้นมาทันที แต่ถ้าเกิดว่าน้องกล้าหาญอีกนิดหน่อยก็ค่อนข้างโอเค แต่ว่าผมก็ต้องไปศึกษาก่อน เพราะว่าอันนี้คือเอาจริงนะ มันแอบเข้ามาตอนไหนวะเนี่ย ปกติปกติมันก็จะมาเย็นนะ แต่ทำไมมันมา มันมาแต่เช้าวะ เนี่ยผมเพิ่งมาอัดคลิปตอนตอนหกโมงห้าสิบสามเองเนี่ย พอดีผมมาเคลียร์เคลียร์แบบ login รายวันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลย เอ๊ะ จู่ๆมันมาจากไหนวะ เออเนาะ โอเค อันนี้ผมอาจจะไม่ได้รีวิวแบบชัดเจนนะ แต่ที่แน่ๆคือน้องเป็นตัวละครที่ต้องใช้ item พวกแบบ พลังชีวิตสูงๆอ่ะอ่าอย่างเช่นแนวนอนอะไรอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยอ่าอย่างอ่าอย่างเช่นแบบประมาณแนวนี้อ่าอย่างนี้เนี่ยพลังชีวิตเพราะเนื่องจากถามว่าทำไมเหรออ่ามันการ์ดของน้องเนี่ยมันมันมันเหมาะสำหรับพวกแบบมีพลังชีวิตสูงๆกันดูดิ เมื่อได้รับแปลงเวทมนต์เนี่ยให้ผลฟื้นฟูพลังชีวิตเทียบเท่า สองเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด ซึ่งมันเหมาะสำหรับแบบ แนวนอนอ่ะของไอเทมแนวนอนที่เป็นแบบเพิ่ม เอช พี อะไรประมาณนี้เออเนาะแต่ว่าของพวกของหรือของไอเทมก็ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆเพราะเนื่องจากว่าผมไม่สามารถรีวิวได้อ่าฮะ เพราะว่ายังไงถึงผมจะมีน้องไปผมก็ยังปั้นไม่เก่งอยู่ดีแถมหลังๆมาผมสู้กับใครไม่ค่อยได้เพราะว่าขนาดขนาดผมมีโนเอลผมยังสู้กับใครไม่ได้เลยผมก็ยังงงอยู่เนี่ย
こんなにも自由なものだったのね。
อันนี้คือผมปั้นโนเอลจนจนอัพตันแล้วเนี่ยดูดิแต่ว่าประเด็นคือของผมยังไม่โหดเลยครับแต่ เนี่ยของผมก็ประมาณเนี้ยแต่ความแรงความแรงแรงแรงดีนะแต่ความบางก็คือบางเช่นเคยครับ <laughs> โอเคใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์ก็ได้กันได้คลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับผมก็ต้องขอโทษจริงๆที่ผมไม่ได้รีวิวแบบจริงๆจังๆผมแค่มาสุ่ม มาสุ่มแบบเอ่อเอาเอาตัวละครอย่างเกรย์แค่นั้นเองเดี๋ยวจะมีตัวละครอย่างโซละโซละที่เป็นธาตุมืดอ่าโซละโซละธาตุมืดก็จะเป็นการใส่ใส่ชุด ใส่ชุดสูทนี่อย่างเช่นโซละตัวนี้
俺はお前らを茶化しに。
โซล่าตัวนี้จะเป็นตัวละครธาตุมืดซึ่งเดี๋ยวรออีกประมาณไม่กี่สัปดาห์ในการที่จะมาของโซล่านะแต่เห็นเขาบอกว่าเป็นตัวละครที่โหดมากๆเลย โอเคอย่าลืมไปสุ่มกันนะครับโอเคลาตัวครับผมบ๊ายบาย